ฮักสาวแก่เป็นน้องแม่2 ปี งามมิลีเป็นตาสังโอคาย หุ่นอาดลาดบาดหัวใจ ลายว่าบ่อายสิตายน้ำสาวข้าวแม่
ร้อนไหมครับถอดเสื้อไหมมา
ร้อนมากแต่ถ้าเสื้อออกเดี๋ยวก็ได้
โอ้โห งั้นพี่ก็ต้องเลือกเอาจะร้อนหรือจะหนาว
สลับไปสลับมา
ตอนนี้เรากำลังจะเดินจาก จุดที่2นะครับไปยังจุดที่3นะครับ แฟนๆที่มีคำถามนะฮะสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ยกเว้นเรื่องแชมพูนะครับ
มองมองมามองบนฟ้ามองสิเธอมีดวงดารามีดวงจันทราคอยส่งยิ้ม
ตอบดีๆนะ ตอบดีๆนะตอบดีๆนะ
เป็นคนชอบเดินเดินเดินป่าก็จะไปภูเขาแต่ถ้าชอบเล่น น้ำก็ไปทะเล
จงแย่งซีน เท้าเอวีนตาเขียวปัด ดู ดูแขนหึงสู้ฟัน
ถามน้ำบ้างเดี๋ยวน้ำ
ทำไมมีคนแก้มแดงอ่ะจริงๆด้วยอ่ะ
คนไหนคะพี่
ได้
คนไหนอ่ะ
เป็นฟิลเตอร์ใช่ไหม
คือ
คนสวยน้องคนงามจะพูดดีอยากให้เจ้านั้นเดินมองมาทางนี้ไอ้ก็สัญญาจะดูแลเป็นอย่างดีจะบ่มีแพ้มาเบียดให้เจ้าเป็นมาเฮสีเจ้าบ่ต้อง
5แล้วมารอ
มาแล้ว
โอเคค่ะ
พี่มาพร้อมกันเลย
ประสบความสำเร็จ ทุกคนคะขอหัวใจรัวๆให้สสอิ่มน้ำในการเดินทางเข้ามาไลฟ์สดในวันนี้เลย
โอเคครับ วันนี้มากันพร้อมหน้าพร้อมตา เมื่อกี้เสียงโอ มา ไอเบียก็เสียง
And everybody's watching her, but she's looking at you.